ไปดูงานที่เรียกว่าปังจริงๆคุณผู้ชม Hello หาดใหญ่ให้เดินกินเที่ยวเรียกว่าช็อปกันเพลิดเพลินทีเดียว ฉลองวันมาเลเซีย Day ก็คาดว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาในบ้านเราไม่ต่ำกว่า 30,000 คน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียด้วยค่ะ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาณ ลานสุขใจถนนธรรมนูญวิถีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดพร้อมด้วยพลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะคะนายมูฮัมหมัดริสวานอาบูดาซิส กงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลา ดร.นาทีรัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษารองนายก นายอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็นางสุริยพันธ์ ณ สงขลาท่านรองผู้ว่า มีนายอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายธนวัฒน์ พูลศิลป์ประธานหอการค้าจังหวัดนะคะ ก็เรียกว่ามาร่วมเป็นพิธีในเรื่องของการเปิดงาน Hello หาดใหญ่ที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนีก็เปิดเผยบอกว่าเทศบาลนครหาดใหญ่คาดการณ์คุณผู้ชม ว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางสู่หาดใหญ่ในตลอดช่วงการจัดงานกว่า 36,000 คน ในนามของคณะผู้จัดงานหวังว่างาน Hello หาดใหญ่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหาดใหญ่และก็มาเลเซียนะคะ และก็เป็นส่วนการสร้างความยั่งยืนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่บ้านเราด้วยค่ะ ก็เรียกว่าสืบเนื่องมาจากวันที่ 16 กันยายนของทุกปีตรงกับวันก่อตั้งประเทศมาเลเซีย หรือว่ามาเลเซีย Day นั่นเอง ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ และก็ต่างประเทศรวมถึงหาดใหญ่ ก็เป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมายหลักด้านการท่องเที่ยวของพี่น้องชาวมาเลเซียด้วยนะคะ เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองกับประเทศมาเลเซีย ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬา และก็ททท.ในส่วนของหาดใหญ่ พร้อมด้วยหอการค้าจังหวัดค่ะ สมาคมสมาพันธธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัด สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา และก็สมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาค่ะ ร่วมมือการจัดงาน Hello หาดใหญ่ 2022 ขึ้น เพื่อจะร่วมเฉลิมฉลอง และก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างหาดใหญ่และก็ประเทศมาเลเซียนะคะ ทางด้านกงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าประเทศไทยและประเทศมาเลเซียมีความสัมพันธ์ทางการทูตกันมาอย่างยาวนานกว่า 65 ปี แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นต่อไปอย่างเข้มแข็ง ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียกว่า 1.2 ล้านคนเดินทางเข้ามาไทย ในนามของกงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลา ขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อทุกท่านค่ะ ที่ร่วมเฉลิมฉลองวันมาเลเซียกับชาวมาเลเซียณอำเภอหาดใหญ่แห่งนี้ และขอขอบคุณรัฐบาลไทยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ที่ดำเนินการจัดงานในครั้งนี้สำหรับงาน Hello หาดใหญ่ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันคุณผู้ชม ความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ของทั้งสองประเทศ และก็จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปของมาเลเซียและไทยตลอดไปนะคะ ภายในงานแน่นอนใครที่ได้ไปชมงานบอกว่า สนุกมากๆ ใครไม่ได้ไปชมจากภาพที่ทีมงานเคเบิล 93 นำมาให้ชมกันละกันค่ะ ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่น่าสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงดนตรีออเคสตรา มีการเชิญผู้ประกอบการร้านอาหารกว่า 100 ร้านค้าไปร่วมเปิดขายอาหารทั้งสองข้างทางค่ะ แล้วก็เปิดขายของกันกว่า 100 ร้านค้า พร้อมกับมีโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ ทั้งในส่วนของโรงแรมก็ดีค่ะ ร้านอาหาร แล้วก็ห้างสรรพสินค้า พร้อมกับชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำของไทยตลอดทั้ง 3 วัน มีเดอะทอย รัตนโกสินทร์ โจอี้บอย วงรัศมีอีสานโซล แล้วก็มีเดอะพากิสัน แล้วก็เท็ดดี้สกาแบนด้วยอ่ะก็เรียกว่าสนุกสนานกันเต็มที่จริงๆสำหรับ 3 วันที่มีเปิดมินิคอนเสิร์ตใจกลางเมืองหาดใหญ่ของเรานี่เองนะคะ เรียกว่าแสงสีเสียงครบถ้วนตระการตาจริงๆใครได้ไปก็คงจะเต็มอิ่มกับความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ